Bonjour à tous et à toutes สวัสดีค่ะทุกคน J'espère que vous allez bien. หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ข่าวดีจากทางประเทศไทยค่ะ เช้านี้จ้า นี่เลยค่ะ ข้อมูลจากกรมการกงสุลนะคะ กระทรวงต่างประเทศ ประกาศว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ ยกเลิกการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด-19 อาทิ เอกสารรับรองการได้รับวัคซีน และผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 สำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแน่นอนค่ะ นี่ Traveling to Thailand from 1st October 2022 onwards, passengers will no longer be required to present COVID-19 related documents such as the certificate of vaccination and COVID-19 test result upon arrival in Thailand. มันเลิศมากแม่ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกแล้วจ้า Bon voyage!